สวัสดีปีใหม่ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับยอดนักสร้างบารมีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับยอดนักสร้างบารมีผู้มีบุญมากทุกท่านเลยนะคะ
Wish before the offering ceremony proceed. Thank you.
อาจจะมีน้องบางส่วนช่วยทำหน้าที่นะครับส่วนคนที่อยู่
ถือครองผ้า
สายก็นั่งลงก่อน
กาสาว
แล้วก็
ประจำชา
ดูย้อนหลังเราจะ
นิมนต์พระผู้ถือครองไตรสิกขา
เราก็นั่ง
โส อันเป็นโชคเป็น อรูปพรหมสี่ชั้น ปี
พุทธา ท่วมบรรพตชลาสีณ ภูผาแหล่งพฤกษา เทพมุนี น้อมกราบไหว้ จึงพร้อมใจ อุปสมบท
ในสิกขา บทไกลใจ
ให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส
จงเป็นเครื่องกำจัด
ว่า พระภิกษุที่เป็นปฏิธรรมอยู่ ห้าประการก็คืออายุวรรณะสุขะพละ
ในรุ่งอรุณของวันนี้นะคะโยมพ่อโยมแม่ญาติทุกท่าน เรากำลังใส่บาตรหมู่สงฆ์พุทธบุตรผู้สืบสานโลหิตแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทั้งหลายห้าของท่านนะคะแม้ว่าจะข้ามภพข้ามชาติแต่สายใย ระหว่าง แม่และลูกนั้นต้อง ถือโยมนั้นในมหานรกก็ทำให้อดีตโยมในที่นี้หลุดพ้นได้เป็นสุขแห่งสุคติโลกสวรรค์ จากเรื่องราว
ด้วยชื่อว่า โลก ลึกซึ้งเหมือนทะเล ซึ่ง แท้ เร็วครับที่
เป็นเวลาถึงเจ็ดวัน และเมื่อออกจากนิโรธสมาบัติแล้ว พระมหากัสสปะเถระก็ได้ทูล พวกนาย และเมื่อได้ได้ทูลลาพระราชบิดา ก็รู้ว่า โย
นะครับท่านจึงผ้าบาตรและจีวรโดยมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของอดีตนางทัพนั้นเพื่อไปโปรดนางนะครับ เมื่อขณะนั้นเองท้าวสักกะเทวราชเทพราชาผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับทรงรู้ว่าวันนี้
นั้น อุบาสิกา ที่เคยเกิดเป็นมารดาของอาตมามาก่อน ขอให้อุบาสิกาจงมีแต่ความสุขด้วยเถิด โอ้โหพอ นางก็รีบ สำราญไม่อาตมา มีพระคุณเจ้า เมื่อได้เปรียบไม่น้อยก็เกิดเป็นบุญในเวลาที่ได้เปรียบก่อน แล้วไปที่สถานที่เกิดเหตุกับที่พระคุณเจ้า
ด้วยผลบุญจากการใส่บาตรแด่พระมหากัสสปะนะครับซึ่งเป็นอดีตพระลูกชายที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ได้กลายเป็นญาณสงฆ์อันยิ่งใหญ่นะครับ รองดาในสวรรค์ชั้นนิมมานรดีเลยทีเดียวนะครับสวงสวรรค์ชั้นที่ห้า เป็นเทพธิดาผู้มีรัศมีกายสว่างไสว รุ่งเรืองด้วยทิพยสมบัติอันน่าเจริญใจและเสวยทิพยสุขอยู่ใน
ผลจากการใส่บาตรในครั้งนั้น ก็ทำให้อดีตโยมารดาของท่านค่ะ ปิดโลกในทันทีแล้วก็ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์เสวยทิพยสุขอยู่ในเทวโลกยาวนานทีเดียว ซึ่งการบวชของพระพุทธบุตรทุกรูปในครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะ ย่อมจะกลายเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ให้โยมพ่อ